ก็คิดว่าจะใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็คือว่าอย่างที่ทางบอสลาล่าบอกไปนะครับ ก็คือว่า สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยสิ่งที่เราวางแผนนะครับคือ คือ Pando Project เนี่ยมันต้องไปสองส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือเป็นเรื่องของการตลาดนะครับ การตลาดเนี่ยมันจะยังทำอะไรไม่ได้ ถ้าสมมุติว่าเทคโนโลยีมันยังไม่พร้อม หรือว่าตัวโครงสร้างพื้นฐานยังไม่พร้อมนะครับ มันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเราจะเน้นเฉพาะเรื่องทำเทคโนโลยีให้ให้พร้อมนะครับทำ Rametron มี Rametron Mainnet หนึ่งจุดศูนย์ Mainnet สองจุดศูนย์ Mainnet สามจุดศูนย์ นะครับ จนกระทั่งณตอนนี้เนี่ยผม เข้าใจว่าทุกท่านเนี่ยตัว Rametron กับ Metatron เนี่ยจะค่อนข้าง stable หรือว่ามีความเสถียรมากๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยสองสามปีที่ผ่านมาตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีเราพร้อมแล้วนะครับ เราพร้อมแล้ว พร้อมในเรื่องเทคโนโลยีนะครับ เสร็จแล้วตอนนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่เราจะทำเรื่องการตลาดมากๆนะครับ เราหลายๆคนเนี่ยอาจจะเห็นว่าเฮ้ยอาจจะมีคำถามเมื่อสักปีที่แล้วเนี่ยเอ้ยทำไมไม่ค่อยมีการตลาดตรงนั้นไม่มีการตลาดตรงนี้ จริงๆเรามีทำการตลาดมาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นคล้ายๆเป็นลักษณะเขาเรียก บี ทู บี นะครับ เราจะไปดีลกับองค์กรนะครับ เราจะไม่ได้คล้ายๆกับว่าเราจะไม่ได้เป่าประกาศใหญ่ๆมากๆ โอเคเรามีทำนะครับ เรามีทำในงานตัว World Blockchain Summit นะครับ บอกให้คนที่อยู่ในกลุ่ม Blockchain รู้นะครับ เรามีการออกข่าวเมื่อสักสี่หมายถึงเมื่อเดือนเมษาเดือนมีนาเมษานะครับ เราออกข่าวไปทั่วโลกว่าตอนนี้ Pando Project พร้อมนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่เราพัฒนาเทคโนโลยี พัฒนาเทคโนโลยีทำให้เทคโนโลยีของเราเนี่ยมีความเสถียรนะครับ ปีถัดจากนี้ไปนะครับ จะเป็นปีที่เราเน้นเรื่อง Marketing นะครับ เป็นปีที่เราเน้นเรื่อง Marketing มากๆนะครับ เราก็จะมีทางทาง Headquarter ของเรานะครับ Pando Lab ของเราเนี่ยก็จะมีการ วางแผนนะครับเพราะอันนี้เขาเรียกอาจจะเรียก road map ก็ได้นะครับ เพื่อให้พวกเราเนี่ยเห็นภาพรวมในปีนี้ทั้งปีเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ การประชุมวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากๆนะครับ แต่ว่าจะทำให้พวกเราเห็นเนี่ยภาพทั้งปีเนี่ยว่าจะเป็นยังไงนะครับ ภาพการตลาดเราจะทำอะไรยังไงบ้างนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่เราจะทำเนี่ยเราจะเน้นในแง่ของเขาเรียก value driven นะครับ อันนี้ value driven เนี่ยแปลเป็นภาษาไทยก็คือว่าเป็นการเพิ่มมูลค่า เป็นการขับเคลื่อนมูลค่าของโปรเจกต์ให้เยอะขึ้น นะครับ เราพยายามจะขับเคลื่อนตอนนี้เนี่ยราคา พี ดี เอ็กซ์ มันลดลงมาเพราะอะไร สาเหตุเป็นเพราะว่ามันมีแต่การสร้างสร้าง พี ดี เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ เราเปิด Rametron ก็มี พี ดี เอ็กซ์ เปิด Metatron ก็มี พี ดี เอ็กซ์ มี พี ดี เอ็กซ์ นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยพอเทคโนโลยีเราพร้อมแล้ว ตอนนี้สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าเหมือนกับที่ผมพูดเรื่อยๆนะครับ พอเรามีทางด่วนนะครับ ตอนนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ตอนนี้ทางด่วนเราพร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วในมุมของโครงสร้าง พร้อมแล้วในมุมของเทคโนโลยีนะครับ ถัดจากนี้ต้องเป็นมุมที่ว่าเราจะต้องเพิ่มเขาเรียก utilization เพิ่มการใช้งานเอารถมาวิ่งบนทางด่วนนะครับ ยิ่งมีรถวิ่งมาก เหมือนกับที่ผมเคยพูดไปนะครับ ยิ่งมีรถวิ่งมากเนี่ยเราเป็นเหมือนกับเป็น เป็นคนเก็บเงินค่าผ่านทาง ก็จะมีรายได้เยอะขึ้นนะครับ สิ่งที่เราต้องเน้นในปีนี้ก็คือว่าเราจะเพิ่มมูลค่าของโปรเจกต์เพิ่มการใช้งาน เพิ่มการใช้งานนะครับ ซึ่งเดี๋ยวสไลด์ต่อไปเนี่ยจะมีพูดถึงว่าเฮ้ยมันจะเพิ่มการใช้งานได้ยังไง จะเพิ่มการใช้งานได้ยังไง หรือว่าจะทำให้มูลค่า พี ที เอ็กซ์ เพิ่มขึ้นได้ยังไงนะครับ แล้วก็คือสิ่งที่เราจะต้องสื่อสารกับตลาดด้วยเนี่ย เนื่องจากระบบของเราเนี่ยเป็นระบบที่เรียกว่า decentralized นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากระบบที่เป็น centralized จะมีประโยชน์ จะมีเขาเรียก performance นะครับ ประสิทธิภาพสูงกว่าระบบที่เป็น centralized นะครับ รวมไปถึงว่าต้นทุนของเรานะครับ ท่านที่อยู่ในที่มีการเทรดคริปโตบ้างเนี่ย ท่านจะเห็นว่าในแง่ของเวลาของเราโอน พี ที เอ็กซ์ ระหว่างกระเป๋ากันเนี่ย จะเสียค่าธรรมเนียมแค่จุดหนึ่ง พี ที เอ็กซ์ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายที่ต่ำมากๆ เมื่อเทียบกับในแง่ของตัวอื่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ว่าต้นทุนในการโอนต่างๆเนี่ยของเราจะถูกมากๆ เราจะพยายามเน้นตรงจุดนี้นะครับ เพื่อให้คนเนี่ยมีมาใช้ในแง่ของบล็อกเชนของเรามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ประเด็นต่อไปนะครับที่เราจะต้องเน้นเนี่ยก็คือว่าเขาเรียก sustainable sustainable ก็คือแปลว่าเป็นความความยั่งยืนนะครับ เป็นความยั่งยืนนะครับ เราเน้นโปรเจกต์ของเราเนี่ยอยากให้พวกเราทำความเข้าใจเพิ่มนิดนึงนะครับ เราอาจจะเคยได้ยินคำว่า Bitcoin นะครับ Bitcoin เนี่ยมันก็คือต้องสามารถสร้างจากคอมพิวเตอร์ได้เช่นเดียวกันนะครับ Bitcoin เนี่ยก็คือว่าเวลาเรามีคอมพิวเตอร์ เราจะต้องมีการ์ดจอนะครับที่แรงมากๆนะครับ แล้วการสร้าง Bitcoin เนี่ยมันจะเกิดมันจะเกิด Bitcoin ขึ้นมาเนี่ยจากสิ่งที่เรียกว่า proof of work นะครับ พี โอ ดับเบิลยู นะครับ proof of work ซึ่ง proof of work เนี่ยก็คือว่าเป็นการเขาเรียกอะไรว่าเอ่อต้องทำงานต้องทำงานหนักๆต้องมีการคำนวณต้องมีการคำนวณอะไรต่างๆ ซึ่งมันจะใช้พลังงานต้องใช้ประสิทธิภาพคอมพิวเตอร์เนี่ยที่มีสเปคสูงมากๆ และขณะเดียวกันเนี่ยก็จะต้องกินไฟเยอะมาก เพราะว่ามันต้องทำงานหนักต้องคิดต้องคิดต้องคิดเขาเรียก proof of work คือต้องทำงาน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  เพื่อให้เกิด Bitcoin ขึ้นมานะครับ อันนั้นเนี่ยสิ่งที่มันแย่สำหรับโลกก็คือว่ามันจะกินพลังงานของโลกเยอะมากนะครับ จะใช้พลังงานค่าไฟเยอะมาก คนที่จะไปขุด Bitcoin ก็ต้องใช้เงินจ่ายค่าไฟเยอะมาก ต้องมีเปิดแอร์ให้มัน ต้องมีจ่ายค่าไฟให้มัน จนกระทั่งถึงจุดที่ว่ามันไม่คุ้มกับการขุด Bitcoin นะครับ ระบบของเราเนี่ยใช้สิ่งที่เรียกว่า proof of stake นะครับ proof of stake เนี่ยเราเพียงแค่ stake เข้าไปนะครับ stake เข้าไปก็คือใส่ พี ที เอ็กซ์ เข้าไป มันก็จะสามารถทำงานได้แล้วนะครับ เราใส่ใส่ stake เข้าไปนะครับ ใส่ พี ที เอ็กซ์ เข้าไป มันก็สามารถทำงานได้ แล้วก็จะสร้างรายได้จากตรงนั้นได้ ซึ่งค่าใช้จ่ายค่าพลังงานเนี่ยน้อยมากๆ เหมือนกับเราเปิดคอมพิวเตอร์ธรรมดาทั่วไป อันนี้แหละก็เลยเป็นประเด็นที่ว่าเราเองเนี่ยเน้นความยั่งยืนในโลก เราใช้ใช้สิ่งที่เรียกว่า proof of stake นะครับ อันนี้ใช้คำว่า proof of stake นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะมันจะทำเพิ่มเติมเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า เอ ไอ นะครับ เอ ไอ Artificial Intelligence นะครับ ปัญญาประดิษฐ์อะไรประมาณนั้นนะครับ Artificial Intelligence ปัญญาประดิษฐ์ก็คือว่าเราเองเนี่ยจะทำให้ เอ ไอ เนี่ยเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มของเราทำให้ เอ ไอ เนี่ยมีส่วนช่วย ช่วยในแง่ของแพลตฟอร์มมากขึ้น ช่วยในแง่ของการดูข้อมูล Insight เขาเรียกข้อมูลเชิงลึกมากขึ้น แล้วก็จะทำให้ผู้คนที่มาใช้ระบบของเราหรือว่าใช้แพลตฟอร์มของเราเนี่ยเกิดประสบการณ์ที่ดีนะครับ เราจะมีการเอา เอ ไอ เข้ามาเขาเรียก Companion นะครับ เอา เอ ไอ เข้ามาทำงานร่วมกับแพลตฟอร์มของเราด้วยนะครับ อันนี้คือสิ่ง สองสาม อย่างที่เรามองไปนะครับ ปีนี้ที่เราทำแต่ว่าไม่ใช่เท่านี้นะครับ ยังมีมากกว่านี้อีกนะครับ อันนี้ก็คือในแง่ของ Marketing เพิ่มเติม นะครับ เราจะมีสิ่งที่เรียกว่า Metaverse นะครับ หลาย ๆ ท่านมีการศึกษานะครับ Facebook เปลี่ยนเป็นชื่อ Meta นะครับ ก็คือทำเรื่องเกี่ยวกับ Metaverse นะครับ เราก็จะเอา Metaverse เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับในแพลตฟอร์มของเราเช่นเดียวกันนะครับ อาจจะไม่ได้เข้าช่วงแรกเลยนะครับ แต่ว่าจะมีการมีวางแผนที่จะเริ่มจาก เอ ไอ และเสร็จแล้วก็จะมี Metaverse เข้ามานะครับ ก็คือว่าเราจะดูตลาดด้วยดูเทคโนโลยีของเราด้วยนะครับ ประเด็นอันนี้เนี่ยที่อาจจะเราไม่ได้ทำในปีผ่านๆมานะครับเขาเรียก Micro Influencer นะครับ อย่างที่เรามีการดูคลิปดูอะไรต่างๆ ในท้องตลาดที่มีคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยเราจะเห็นว่าคนนั้นก็รีวิวนี่คนนี้รีวิวนั่นคนนี้เป็นบล็อกเกอร์นี่คนนี้รีวิวอะไรต่างๆเนี่ยอันนั้นเนี่ยก็คืออินฟลูเอนเซอร์นะครับก็คือว่าเป็น นักรีวิวแล้วกันนะครับนักรีวิวอาจจะเรียกง่ายๆอย่างนั้นแล้วกัน แต่ว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ไปดิวนะครับเราอาจจะไม่ยังช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้วางแผนที่จะไปดิวกับรายที่เป็นยักษ์ใหญ่เลยนะครับเพราะอะไร เพราะว่าเราอยากจะให้ดีลกับรายย่อยๆนะครับ เพื่อให้มันเกิดเขาเรียก authentic ก็คือว่าหมายถึงเกิดการกระจาย เกิดการเข้าถึงผู้คนที่อยู่ในวงจรเกี่ยวกับเรื่องคริปโตจริงๆนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่อง value ของ พี ที เอ็กซ์ จริงๆนะครับ เราจะมีการดีลกับ micro influencer micro ก็คือเป็นเขาเป็นนักรีวิวรายไม่ใหญ่มากนะครับ นักรีวิวต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขาจะเน้นในแง่ของว่าเฮ้ยเขาจะไปทำความเข้าใจ พี ที เอ็กซ์ คืออะไร Pando Project คืออะไร สร้างรายได้ได้ยังไง มีลาเมตอนยังไง Pandojo คืออะไร TutorX คืออะไร เราจะให้เขามาศึกษาพวกนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเขาเหล่านั้นก็จะไปสื่อสารกับผู้คนใน network ของเขา เราจะเริ่มจากตัวนี้ก่อน จะค่อยๆ กระจายจากรายที่เป็น Micro Influencer ก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เรามองคือเราจะได้ตัวจริงนะครับ ตัวจริงก็คือเขามาศึกษาจริงๆนะครับ เขารู้ลึกจริงๆกับไอ้ตัว Pando Project นะครับ ปีนี้เช่นเดียวกันนะครับ ปีนี้เช่นเดียวกัน นอกจากเราจะ work กับ Micro Influencer แล้วนะครับ เรายังจะมีการโฆษณาด้วยนะครับ เราจะมีการโฆษณา Connected ที วี นะครับ เราจะมีการดูว่าเราจะไปโฆษณา Pando Project ที่ไหนยังไง เพื่อให้คนเนี่ยที่อยู่ในกลุ่มต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยเข้าถึงรับรู้ ถึง Pando Project มากขึ้น โดยจริงๆ ไอเดียของการโฆษณาของเราเนี่ยเราอาจจะเน้นว่าเฮ้ย พอสมมติพูดถึง Pando Project เฮ้ยคอมพิวเตอร์สร้างรายได้ เราจะสร้างความฉงนให้เขาอยากให้เขาอยากรู้ว่าเฮ้ยมันคืออะไรมันคืออะไรยังไง ให้เขามาตามต่อนะครับ ให้เขามาตามต่อตามต่อ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางของ Marketing แนวทางของการตลาดของเราในปีนี้นะครับ ปีนี้ทั้งปีเนี่ยพวกเราจะเห็นกิจกรรมนู้นกิจกรรมนี้กิจกรรมนั้น ซึ่งพวกเราเนี่ยผมว่าเราหลาย ๆ คนก็เป็นเหมือนกับเป็น micro influencer เช่นเดียวกันนะครับ เราเองก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการกระจายต่างๆ เหล่านี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือในแง่พูดของการตลาดในการที่จะทำในปีนี้นะครับ ภาพรวมทั้งหมดไม่ใช่รายละเอียดทุกอย่างนะครับ แต่ว่าเราทำภาพรวมเขาเรียกว่า road map นะครับ ภาพกว้างๆว่าปีนี้เราจะทำอะไรบ้างนะครับ เราจะมาพูดนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องตัว Pandojo นะครับ ตอนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีบอสของเราหลาย ๆ ท่านนะครับบอสตู้เซฟบอสสุบอสหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่มีการโปรโมท Pandojo เสร็จแล้วเนี่ยถึงช่วงหนึ่งมันก็มีการคล้าย ๆ เราปิดมันนะครับ สาเหตุที่เราปิดเพราะอะไรนะครับ Pandojo เนี่ยพอดีแล้วผมเนื่องจากว่าเราก็ยังไม่ได้มีเวลาแปลนะครับ ใน paragraph แรกอันบนเลยเนี่ยมันเป็นการสิ่งที่ว่าในแง่ของทีมพัฒนาของเราเนี่ยมีการปล่อย Pandojo ออกมาเพื่ออะไร เพื่อจะพิสูจน์ว่าเฮ้ยตัวแอปพลิเคชันหรือว่า Decentralized Application เนี่ยสามารถมาวิ่งบนบล็อกเชนได้ สามารถให้ผู้คนสามารถ viewer ผู้ชมเนี่ยสามารถชมได้ สามารถให้ Content Creator ผู้สร้างเนื้อหาเนี่ยสามารถอัปโหลดขึ้นไปได้อย่างรวดเร็ว ผู้ชมก็สามารถดาวน์โหลดได้อย่างรวดเร็ว คุณภาพของภาพและเสียงเนี่ยก็จะเป็นแบบ High Definition นะครับ แบบความละเอียดสูงนะครับ ที่ผ่านมานะครับในช่วงปีที่ผ่านมาปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเราก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ย Pandojo นะครับซึ่งเป็น dApps นะครับ Decentralized Application เนี่ยสามารถวิ่งบนบล็อกเชนได้นะครับ อันนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เราสำเร็จเรียบร้อยนะครับ เราพิสูจน์ได้เรียบร้อยว่าเฮ้ยสามารถวิ่งได้อย่างอย่างราบรื่นมากๆ อย่างอย่าง happy มากๆ อย่างที่จะทำให้ผู้ชมชมได้อย่างสะดวกสะดวกสบายและก็สนุกสนานนะครับ ในปีนี้นะครับในเฟสถัดไปนะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเราจะยกเครื่อง Pandojo ใหม่ ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ เรามีการศึกษาเพิ่มเติมว่าในตอนนี้เนี่ย YouTube ทำอะไรบ้าง TikTok ทำอะไรบ้าง Twitch ทำอะไรบ้างนะครับ เรากำลังจะหาฟีเจอร์นะครับหรือว่าหรือว่าฟีเจอร์ก็คือเป็นเป็นลูกเล่นต่างๆนะครับ เพิ่มเติมขึ้นไปนะครับ ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เราจะพัฒนา Pandojo เพื่อจะไปเปิดทั่วโลกนะครับ ปีที่ผ่านมาเราทำเพื่อจะทดสอบระบบของเราว่าเฮ้ยมัน work นะครับถัดจากนี้ไปเรากำลังจะเรากำลังจะอัปเกรดนะครับอัปเกรดยกระดับ Pandojo ขึ้นไปว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยเราจะไปเปิดทั่วโลกนะครับ แล้วก็ Pandojo ของเราเนี่ยคือเขาจะมีคำว่า พี ทู พี ทู พี ไอ P พี วี พี นะครับ อันนี้หมายถึงว่าเราตั้งใจที่จะเอา Pandojo เนี่ยไปเกี่ยวกับเรื่องการ gaming นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเล่นเกม เล่นเกมแบบยังไง แบบเขาเรียก player to player นะครับ คือหมายถึงว่าผู้เล่น สอง คนแข่งกันเอง จากผู้แข่งกันเนี่ยเราสามารถจะทำได้นะครับ เทคโนโลยีของเราจะสามารถทำตรงนั้นได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นแนวโน้มของตลาดของ gaming เลยนะครับ เราไม่ได้แข่งกันกลุ่มใหญ่ๆนะครับ เราจะจับคู่แข่งกัน จับคู่แข่งกัน คนชนะก็ไปแข่งกัน คนชนะไปแข่งกัน คนชนะไปแข่งกันนะครับ หรืออาจจะมีเงินรางวัลของแต่ละคู่เลยก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นแนวโน้มนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีของเราก็จะทำเพื่อจะรองรับตรงพวกนั้นนะครับ คือเราจะไปเพื่อจะพัฒนาไปถึง e-sport game นะครับ e-sport game นะครับ อันนี้คือตัว Pandojo นะครับ อันนี้คือพูดอย่างที่เรียนไปแล้ว อันนี้เราพูดให้เห็นภาพว่าปีนี้เนี่ยเราจะทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ถัดไป TutorX นะครับ TutorX เนี่ยปีที่ผ่านมานะครับ เรายังไม่ได้ launch เป็น Public ยังไม่ได้ออกเป็นสาธารณะจริงๆนะครับ แต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการทำงานกันหนักมากนะครับ ทั้งประเทศไทย ทั้งมาเลเซีย ทั้งอินเดีย อินโดนีเซียนะครับ เราเองเขาเรียกว่าเรามี work กับเขาเรียกว่า strategic partner นะครับ strategic partner ก็คือว่าเรา work กับหน่วยงานนะครับ ที่เป็นหน่วยงานทางการศึกษา หรือว่าหน่วยงานเกี่ยวกับเรื่อง tutor หรือว่าหน่วยงาน เอ็น จี โอ นะครับ non government organization นะครับ เพื่อที่ว่ามีโอกาสทดสอบ TutorX เพื่อที่ว่ามีโอกาสได้ทดลองใช้ TutorX เพื่อมีโอกาสที่ว่าเขาวางแผนที่จะเอา TutorX เนี่ยเข้าไปใช้ในหน่วยงาน เข้าไปใช้ในมหาวิทยาลัย ซึ่งในเมืองไทยเนี่ยทางบอสลาล่าบอสลาเมดบอสนอร่าเนี่ยก็มีการอัปเดตให้พวกเราอยู่เรื่อยๆนะครับ ที่ว่าเราไป work กับราชมงคลบ้างเอ่อ work กับ e-tech บ้าง work กับหอการค้าบ้าง work กับทางบจลบ้าง เรา work กับ ไอ ทริปเปิล อี บ้าง เรา work กับหลายหน่วยงานนะครับ อันนี้เป็นหน่วยงานเป็น strategic เขาเรียก strategic partner ก็คือว่าเป็น partner ทางกลยุทธ์ของเรานะครับ ที่ว่าเราจะไปทำงานร่วมกับเขาเพื่อให้เขาเหล่านั้นเนี่ยเข้าใจได้เคยลองใช้ว่าแล้วก็อยากที่จะใช้ตัว TutorX แล้วก็วางแผนที่จะเอา TutorX ไปใช้นะครับ ในปีนี้นะครับเราก็จะคือผมว่าสิ่งที่เราดีลมาในปีที่แล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มผลิดอกออกผลในปีนี้ ปีนี้เนี่ยก็จะเป็นปีที่เราจะปิดดีลกับหลาย ๆ ที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นราชมงคล ไม่ว่าจะเป็น e-tech ไม่ว่าจะเป็นหอการค้านะครับ แล้วท่านลองนึกดูครับดีลแต่ละที่เนี่ยนักศึกษาเป็นหมื่นคนนะครับ แต่ละที่เป็นหมื่นคนนะครับ ก็จะเกิดการใช้งานขึ้นมานะครับ พอเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปิดดีลเรียบร้อยเขาเริ่มใช้เรียบร้อย ก็จะเกิดการใช้งานไอตัวโครงสร้างพื้นฐานของเรานะครับ มากไปกว่านั้นเนี่ยก็คือว่า TutorX ปีนี้เนี่ยเราก็วางแผนที่ว่าจะเปิดเป็นสาธารณะด้วย นอกจากเราออกแบบพิเศษของแต่ละหน่วยงานแต่ละมหาวิทยาลัยแล้ว อันนั้นคือเราออกแบบพิเศษให้เขานะครับ แต่ว่าในแง่ของการเปิดเป็น Public เขาเรียกเปิดเป็นสาธารณะเนี่ยเราก็มีแผนที่จะทำด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมีแผนที่ว่าเราจะมีการเอาคอร์สต่างๆ ที่น่าสนใจเนี่ยเข้าไปใส่ในใน TutorX ที่เป็นเวอร์ชั่นสาธารณะนะครับ แล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่า เอ ไอ นะครับเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ เอ ไอ เนี่ยหลายๆคนเคยได้ยินคำว่า เอ ไอ เอ ไอ เนี่ยมันจะไปช่วยให้ ตัวอย่างหนึ่งนะครับ มันจะไปช่วยให้การเรียนการสอน ท่านลองนึกดูนะครับ ท่านมีลูกมีหลานนะครับหลายท่านมีลูกมีหลานหรือตัวท่านเองก็ตามนะครับ การเรียนรู้ของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกัน บางคนชอบเรียนจากการฟัง บางคนชอบเรียนจากการดู บางคนอยากเรียนเร็วๆ บางคนมาถึงก็เปิดด้านหน้าปุ๊บเปิดไปดูด้านหลังปั๊บเพื่อจะดูข้อสรุปก่อนเป็นยังไง บางคนค่อยๆศึกษาทีละเล็กทีละเล็ก ตัวนี้แหละ เอ ไอ เนี่ยจะมาช่วยให้การเรียนการสอนของแต่ละคนเนี่ยเขาเรียกเหมาะสมกับการเรียนการคือการศึกษาของเขาเนี่ยเขาจะเขาเรียกอะไรเป็นซึมซับความรู้ไปเนี่ยด้วยด้วยสไตล์ที่แตกต่างกัน เอ ไอ เนี่ยจะมาช่วยให้การเรียนรู้ผ่าน TutorX ของเขาเนี่ยตรงความตรงตรงสไตล์ของเขามากที่สุดตรงตรงวิธีการของเขามากที่สุดตรงสิ่งที่เขาชอบมากที่สุด เอ ไอ จะเป็นตัวมาช่วย เราจะเอา เอ ไอ เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับ TutorX ด้วยนะครับ โอเค อันนี้คือเป็นหลาย ๆ อย่างนะครับ ตัวตัวแอปพลิเคชันที่เราจะทำสองตัวนะครับ แต่ว่าทางทีมพัฒนาของเราเนี่ยก็มี plan ที่อาจจะเปิดอีกสัก สองสามตัวเหมือนกัน แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยจะปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวกำลังเราเรากำลังพัฒนาอยู่นะครับ สิ่งที่มันจะทำคืออะไร ย้อนกลับไปที่เริ่มต้นเลยนะครับ ที่ว่าผมทำเราทำโครงสร้างพื้นฐาน เหมือนกับเราทำทางด่วนเรียบร้อย ตอนนี้สิ่งที่จะทำคือเขาเรียกว่าคำว่า utilization นะครับ utilization ก็คือให้เกิดการใช้งาน ให้เกิดการใช้งาน ให้เกิดรถมาวิ่งต่างๆ บนนี้นะครับ ปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่เราจะทำสิ่งที่เรียกว่า aggressive marketing คือ marketing คือการตลาดเชิงรุกอย่างอย่างอย่างรุนแรงนะครับ อย่างอย่างอย่างพุ่งทะยานอะไรประมาณนั้นนะครับ aggressive คือพุ่งทะยานไปนะครับ แล้วก็เราก็มีแผนอย่างที่ผมพูดไปแล้ว เรามีแผนที่จะมีการโฆษณานะครับ เราจะมีการโฆษณาเพิ่มเติมด้วย สาเหตุที่เราทำเพื่ออะไร นอกจากแอปพลิเคชันที่เรามาทำแล้วเนี่ย จริงๆ ยังมีวิธีอื่นนะครับ ที่จะทำให้เขาเรียกว่า utilization หรือว่าการใช้งาน พี ที เอ็กซ์ หรือว่าการใช้งานโครงสร้างพื้นฐานเยอะขึ้น เราจำเป็นที่ต้องเพิ่มการใช้งาน เพิ่มการใช้งาน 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 พี ที เอ็กซ์ เพิ่มการใช้งาน พี ที เอ็กซ์ เพิ่มการใช้งาน พี ที เอ็กซ์ เพื่ออะไร เพื่อให้ราคา พี ที เอ็กซ์ มันเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้ราคา พี ที เอ็กซ์ อยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์สองอะไรประมาณนั้นนะครับ เราตั้งเป้าในช่วงแรกปี สอง ปีแรกนะครับ ขึ้นไปถึงระดับ ศูนย์จุดห้า พี ที เอ็กซ์ นะครับ ภายในภายในปี สอง ปีนี้นะครับ ปีนี้เนี่ยเราตั้งเป้าที่ ศูนย์จุดสอง นะครับ เราจะตัดศูนย์ออก สอง ตัวนะครับ ตอนนี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง หรือจุดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ เราจะตัดศูนย์ออกตัวหนึ่งก่อน แล้วหลังจากนั้นก็จะตัดอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะแอปพลิเคชันนะครับ เรายังมีอย่างอื่นอีกที่ทำให้เกิดการเขาเรียก utilize utilization นะครับ เรามีสิ่งที่เรียกว่าอันนี้ครับ เอ็ม วี Global อันนี้เนี่ยคือพอดีในเมืองไทยเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้โปรโมตตัวนี้มากนักนะครับ เอ็ม วี Global เนี่ยมันจะเป็นแพลตฟอร์มที่ทาง Pando Lab เนี่ย work กับ partner อีกทีหนึ่งทำงานร่วมกับ partner อีกทีหนึ่งเพื่ออะไร เพื่อให้เกิดการเพิ่มกระเป๋าในใน Exchanger ใน LBank ใน Probit นะครับ เอ็ม วี Global เนี่ยเขาจะให้คนมาลงทุนนะครับ แล้วเสร็จแล้วทุก หนึ่งร้อย วันเนี่ยก็จะมีรายได้ รายได้กลับไปผมจำตัวเลขไม่ได้นะครับ คือกลับไปคือคุ้มทุนนะครับ คือคือกำไรได้ภายในร้อยวันนะครับ ทุกร้อยวันก็จะได้ได้รายได้ขึ้นไป วิธีการของเขาคืออะไร เขาจะให้แต่ละคนเปิดกระเป๋านะครับ สร้างกระเป๋าขึ้นมาแล้วเสร็จแล้วจะเกิดการเทรดนะครับ ตอนนี้เนี่ยท่านจะเห็นว่าบางวันเนี่ยราคาก็จะขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ แล้วก็อาจจะลงมาบ้าง จุดศูนย์ศูนย์สาม จุดศูนย์ศูนย์สอง ขึ้นไป จุดศูนย์ศูนย์ห้า บ้าง ศูนย์ศูนย์เจ็ด บ้างนะครับ จะมีการขึ้นลงนะครับ องค์ประกอบอันหนึ่งที่ทำให้เกิดอันนั้นเนี่ยก็คือ เอ็ม วี Global นะครับ นอกจากว่าพวกเราซื้อกันเองแล้วนะครับ ก็คือที่มีเห็นมีทางบอสอำนาจนะครับ มีการเข้าไปซื้อ ไม่เรียกเขาแอบเข้าไปซื้อนะครับ จริงๆ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะในการเข้าไปซื้อนะครับ จริงๆ ท่านถ้าสมมติท่านมีเงินจริง ๆ เป็นช่วงที่เหมาะในการเข้าไปซื้อ แต่เราไม่ได้บังคับนะครับ อันนี้แล้วแต่แต่ละท่านมีมุมมองกับตัว พี ที เอ็กซ์ อย่างไรนะครับ ถ้าท่านมองว่าอนาคตมันจะขึ้นแน่นอน ตอนนี้เป็นราคาที่ดีมากที่ควรจะซื้อนะครับ ถ้าสมมติท่านยังซื้อไม่เป็นติดต่อเข้ามานะครับ แต่ถ้าสมมติท่านซื้อจาก L Bank จาก Probit เป็นเราอยากจะเราอยากจะเรียก empower ท่าน เราอยากจะทำให้ท่านเนี่ยเข้าไปซื้อใน L Bank ในในใน Probit นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าพอ Exchanger เนี่ยมีการซื้อเยอะขึ้น มีการเทรด มีซื้อมีขาย มีซื้อมีขายเนี่ยจะทำให้ผู้คนเนี่ยจะหลั่งไหลเข้ามาเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เยอะมากขึ้นเรื่อยๆ เราก็อยากจะเชิญชวนให้ท่านเนี่ยเข้าไปเปิดกระเป๋านะครับ เปิดกระเป๋าใน L Bank ใน Probit แล้วก็สะสมนะครับ หรือท่านจะขายเป็นบางช่วงก็ได้แล้วแล้วแต่ท่านนะครับ ซื้อสะสมซื้อสะสมนะครับ ในแง่ตัวผมเองเนี่ยผมก็พยายามสะสมเพิ่มสะสมเพิ่มนะครับ เพราะว่าคือพวกเราต้นทุนเมื่อสักปีปีที่ผ่านมาเนี่ยเราซื้อที่ต้นทุนสูงตอนนี้เนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปแล้วสาเหตุที่ราคา พี ที เอ็กซ์ มันไหลลงเนี่ยเพราะว่ามันมีแต่สร้างสร้างขึ้นมาสร้างขึ้นมาสร้างขึ้นมา ตอนนี้เนี่ยเราก็จะจะเริ่มเกิด utilization เกิดการใช้งาน เกิดการใช้งาน ใช้งานก็คือคนต้องการ พี ที เอ็กซ์ คนต้องการ พี ที เอ็กซ์ คนต้องการ พี ที เอ็กซ์ เหมือนกับเป็นการสร้าง demand ขึ้นมานะครับ มีเขาเรียกว่า supply กับ demand นะครับ มีคนผลิตออกมาก็มีคนต้องการ มีคนผลิตก็มีคนต้องการนะครับ เราจะสร้างการใช้งานจากหลากหลายรูปแบบ เอ็ม วี Global ก็เป็นอีกทางหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าท่านที่สนใจนะครับ สนใจอยากจะรู้ว่า เอ็ม วี Global คืออะไร อาจจะติดต่อหลังไมค์เข้ามานะครับ เดี๋ยวเราอาจจะสื่อสารแล้วก็เชื่อมให้ท่านกับทาง Pando Lab โดยตรงนะครับ ว่าเฮ้ยมันจะไปเป็นส่วนหนึ่งของ เอ็ม วี Global ได้อย่างไรนะครับ อันนั้นเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ถัดไปนะครับ ถัดไปเนี่ยคือเกี่ยวกับเรื่อง Rametron นะครับ ตอนต้นเนี่ยผมบอกว่าตอนนี้โครงสร้างพื้นฐานในแง่ของเทคโนโลยีของเราพร้อมนะครับ พร้อมจริงครับพร้อมจริงนะครับ แต่ว่าด้วยแผนงานในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เราจะสร้างเขาเรียกว่า utilization สร้างการใช้งาน สร้างการใช้งาน สร้างการใช้งานเนี่ยคือทางด่วนเนี่ยโครงสร้างมันพร้อมเทคโนโลยีมันพร้อมก็จริง แต่ว่าจำนวน node ตอนนี้เนี่ยเราต้องทำเตรียมรองรับสำหรับสิ่งที่เรากำลัง marketing เนี่ยการตลาดที่เราจะทำปีนี้ เพราะว่าที่ว่าเราจะสร้างการใช้งานสร้างการใช้งาน เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราสร้างการใช้งานเยอะเกินไปนะครับ เยอะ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 ปรากฏว่า node เราไม่พอสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันก็จะเกิดคอขวดนะครับ คนที่มาใช้ตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ประทับใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เราก็จำเป็นที่จะต้องเพิ่ม node ต่างๆ ด้วยเพื่อจะรองรับกับไอตัวการตลาดอย่างอย่างอย่างเร่งด่วนนะครับ การตลาดที่เราจะเน้นมากๆนะครับ ที่เพิ่มการใช้งานของ Tutor ของของตัว พี ดี เอ็กซ์ ของ Pando Project ของ Pandojo ของ TutorX ต่างๆนะครับ เราจำเป็นมากๆที่จะต้องเพิ่ม node นะครับ ช่วงนี้เนี่ยเราต้องทำไปด้วยกัน เพราะว่าถ้าสมมติเราไม่เพิ่ม node เหมือนกับว่าทางด่วนวิ่งไปเฮ้ยตรงนี้ก็สุดละตรงนี้ก็สุดละมันไม่สามารถวิ่งกระจายไปได้ทั่วโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราจำเป็นมากๆนะครับ เราจะมีแคมเปญต่างๆออกมานะครับ เราจะมีแคมเปญจะมีโปรโมชั่นออกมา เพื่อให้ท่านเนี่ยสามารถไปชวนเพื่อนนะครับ แล้วก็มาเพิ่ม Rametron node เพิ่ม Rametron node เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยิ่งเพื่อนท่านนะครับ มาเป็น Rametron เนี่ยตอนนี้ต้นทุนของเขาจะถูกมากๆนะครับ จะเป็นช่วงที่มันจะถ้าแรกมันจะกำลังจะพุ่งขึ้นไปนะครับ มันจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ต้นทุนในการเป็น Rametron เนี่ยถูกมากๆนะครับ โอเค ตัวนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่เราจะต้องทำร่วมกับคือคือเขาเรียก ซี อาร์ นะครับเนี่ยตัว C กับตัว R นะครับ คือตัวแทนผู้ร่วมบริหารระดับประเทศนะครับ เราจะต้องคือสโลแกนของเรานะครับเทคโนโลยี power by community นะครับ เทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนโดยชุมชนนะครับ เราเองเนี่ยเราไม่ได้วางแผนว่าเฮ้ยเราจะทำทุกอย่างเองคนเดียวนะครับ เรามีการเรามีเขาเรียก global profit sharing เรามีโครงสร้างต่างๆ เพื่อที่จะเราสามารถทำงานร่วมกับ ซี อาร์ นะครับ เราสามารถทำงานร่วมกับ country representative นะครับ เราทำงานร่วมกับตัวแทนผู้ร่วมบริหารระดับประเทศ ไม่ว่าจะเป็น Pando Lab นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทในเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็น ซี อาร์ นะครับ เราต้องทำงานร่วมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้จะเป็นช่วงที่ P ช่วงที่ ซี อาร์ เนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับ ไม่ใช่ปีที่ผ่านมาไม่สำคัญนะครับ ปีที่ผ่านมา ซี อาร์ หลาย ๆ ท่านเนี่ยช่วยเราได้อย่างมหาศาลนะครับ ในการเชื่อมต่อนะครับ เช่น คุณสุเมธนะครับ ช่วยเราในการเชื่อมหลาย ๆ มหาหลาย ๆ หน่วยงานหลาย ๆ มหาวิทยาลัยนะครับบอสตูเซฟบอสสุนันบอสสุเอ่อบอสอันบอสอันนะครับบอสสกาวอะไรต่างๆนะครับเอ่อขอโทษด้วยอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อทั้งหมดนะครับ แต่ว่า ซี อาร์ ปีที่ผ่านมาเนี่ยช่วยเราในแง่ของ หลากหลายแบบนะครับตามความถนัดของท่านแต่ปีนี้นะครับเราจะต้องทำงานร่วมกันเพิ่มเติม เพื่อจะเพิ่ม Rametron เพิ่ม Rametron เพิ่ม Rametron นะครับเราอาจจะเน้นเพิ่ม Rametron Metatron จริงๆณตอนนี้เราบอกเพียงพอแล้วน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับเราจะเพิ่ม Rametron ไม่ว่าจะเป็น Rametron Mobile นะครับ Rametron เวอร์ชันมือถือนะครับซึ่งตอนนี้ ถ้านึกถึง Rametron Mobile ผมจะต้องนึกถึงบอสกาวก่อนเลย เพราะว่าท่านเองเนี่ยเล่นกันโอ้ยไม่กี่วันได้เป็นพัน พี ดี เอ็กซ์ ไม่กี่วันได้เป็นพัน พี ดี เอ็กซ์ นะครับคือรายได้เนี่ยท่านกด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 เนี่ยได้รายได้มาเยอะมากนะครับเยอะมากๆนะครับ Rametron Mobile Rametron Lite หรือว่าถ้าสมมติคนสนใจ Rametron Pro Rametron Enterprise ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ตัวที่เราจะเน้นสองตัวหลักๆคือ Rametron Mobile กับ Rametron Lite นะครับเราต้องทำงานร่วมกันนะครับเราจะมีการประชุมร่วมกับ ซี อาร์ เรื่อยๆนะครับแล้วก็การประชุมเนี่ยจะเป็นการประชุมเขาเรียก two way นะครับจะมีการพูดคุยกันว่าเฮ้ยจะทำอย่างนั้นเราจะ support ยังไงเรามีไอเดียอย่างนี้ทาง ซี อาร์ เห็นด้วยไหม ซี อาร์ มีไอเดียอย่างนี้ทางบริษัทเห็นด้วยไหมจะ support อะไรยังไงเราจะมีการพูดคุยกันนะครับ ตัวอีกอันหนึ่งซึ่งสำคัญมากๆตัวนี้เนี่ยนอกจากแอปพลิเคชันที่เราพัฒนาเองนะครับตอนนี้โครงสร้างพื้นฐานของเราเนี่ยสามารถเป็นสิ่งที่เรียกว่า บี เอ เอ เอส นะครับ Blockchain as a Service นะครับ ตัว Rametron ของเราเนี่ยงานหลักคือสามอย่าง นะครับ Transcoding คือการแปลงไฟล์ Storing คือการเก็บไฟล์แล้วก็ Relaying ก็คือการส่งต่อไฟล์นะครับ Rametron ของเราเนี่ยหรือว่าโครงสร้างของเราเนี่ยตอนนี้พร้อมนะครับที่จะ รับนะครับสมมุติว่ามีหน่วยงานต่างๆนะครับอันนี้หน่วยงานทุกที่นะครับทุกที่ทั่วประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานภาคเอกชนเนี่ยเขาต้องมีการเก็บข้อมูลและส่วนใหญ่เนี่ยณตอนนี้เขาเก็บที่เซิร์ฟเวอร์นะครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันก็มีข้อดีของมันนะครับแต่ว่าข้อด้อยอันหนึ่งก็คือว่ามันเก็บอยู่ที่เดียวแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยจะได้ยินอยู่เรื่อยๆว่ามันโดนแฮ็กได้อย่างไม่ยากมากนักสาเหตุเพราะว่าโดนแฮ็กไม่ยากเพราะอะไรแม้ว่าเขามีสิ่งที่เรียกว่าตัวป้องกันอยู่นะครับแต่ว่าถ้าสมมติแฮกเกอร์เนี่ยพยายามแฮ็ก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 ที่เดียวก็จะสามารถถ้าสมมติว่าเจาะได้ปุ๊บมันก็จะสามารถเขาเรียกอะไรแฮ็กได้เรียบร้อยนะครับแต่ระบบบล็อกเชนของเราเนี่ยมันเป็นระบบที่เรียกว่า decentralized มันเป็นการกระจายศูนย์นะครับการแฮ็กเนี่ยก็ต้องแฮ็กเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์หลายๆตัวหรือว่าคอมพิวเตอร์หลายๆตัวซึ่งแฮกเกอร์เนี่ยจะสามารถทำงานได้ยากมากๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีว่าเฮ้ยแทนที่เขาจะไปเก็บข้อมูลในเซิร์ฟเวอร์นะครับองค์กรต่างๆเหล่านั้นทุกที่เลยนะครับทุกที่ผมพูดถึงทุกที่เลยจำเป็นต้องมีเซิร์ฟเวอร์นะครับเขาแทนที่เขาจะไปเก็บข้อมูลที่เซิร์ฟเวอร์นะครับซึ่งเป็นระบบ centralized เขาสามารถมาใช้บริการของเรามาวิ่งบนบล็อกเชนของเรามาใช้บริการเก็บข้อมูล Storage นะครับการเก็บข้อมูลบนโครงสร้างพื้นฐานของเราบน Rametron ของเราทั้ง Rametron Pro Rametron Enterprise Rametron Lite ต่างๆเนี่ยหรือว่าการแปลงไฟล์นะครับเขาสามารถมาแปลงบนแทนที่จะไปแปลงบนเซิร์ฟเวอร์ก็มาแปลงบน Decentralized นะครับทุกหน่วยงานจะมีความต้องการตรงนี้หมด ซึ่งปีนี้ก็จะเป็นปีที่เราก็จะเน้นเรื่อง บี เอ เอส เช่นเดียวกันนะครับบอสของเราหลาย ๆ ท่าน ผู้บริหารของเราหลาย ๆ ท่าน ก็จะมี connection นะครับมี connection กับหน่วยงานต่าง ๆ นะครับ อย่างที่เรียนไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานเอกชนนะครับ ทุกที่มีโอกาสที่จะเป็นลูกค้า บี เอ เอ เอส ของเรานะครับ ถ้าสมมติท่านมีนะครับท่านมี connection นะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ท่านเป็นคนเชื่อม ท่านยังได้ค่าเขาเรียกอาจจะมีเรื่องคอมมิชชั่นเรื่องอะไรต่างๆด้วยนะครับ ในการขายพวกนั้นด้วยนะครับ นอกจากทำให้ Pando Project ของเราเติบโตแล้ว ท่านยังได้ค่าแนะนำต่างๆด้วย ถ้าสมมติโปรเจกต์สำเร็จนะครับ เราสามารถเป็นคนที่จะเข้าไปพูดคุยกับหน่วยงานต่างๆ เหล่านั้น โดยที่มีท่านเป็นคนเชื่อมนะครับ เราสามารถเข้าไปช่วยตรงนั้นได้นะครับ ซึ่งมันจะเกิดประโยชน์สำหรับหน่วยงานต่างๆ ต้นทุนเขาจะถูกลงนะครับ ความปลอดภัยเขาจะดียิ่งขึ้นนะครับ เขามาอยู่บนบล็อกเชนนะครับ ซึ่งเป็นระบบที่ถัดจากนี้ไปก็จะคนพูดถึงบล็อกเชน บล็อกเชน บล็อกเชน บล็อกเชนมากขึ้นเรื่อยๆ ตามที่ทางบอสลาล่าพูดไปตอนต้นนะครับ เราจะเน้นเรื่อง บี เอ เอส ด้วยนะครับ ปีนี้ก็จะเน้นด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นภาพรวมทั้งหมดของของในปีนี้นะครับ อย่างที่ผมเรียนไปแล้ว มันจะมี Marketing ส่วนในแง่ของรายละเอียดว่าตรงนั้นมันจะทำอะไรไง ตรงนี้จะทำไง เดี๋ยวทางการตลาดเนี่ยทางบริษัทแม่นะครับ แล้วก็ทางของเราเองเนี่ยก็จะมีการพูดคุยในรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็จะมีการประกาศมาเรื่อยๆ ก็จะขอให้พวกเรานะครับคือเตรียมพร้อมนะครับ ปีนี้เนี่ยเราต้องขอความร่วมมือจากทุกคนนะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็น ซี อาร์ ไม่ว่าจะเป็น Rametron อย่างเดียว ไม่ว่าท่านจะเป็น Metatron นะครับ เราต้องทำงานร่วมกับท่าน เพื่อจะทำให้ Pando Project เนี่ยเติบโต